สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วนะครับ วันนี้เฮาไปต๋ามถนนต้าแปนะครับ ไปถนนต้าแปก็ผ่านวัดผ่านวาหลายตี้นะครับ อ้าว เฮามาเลี้ยวตรงหน้าประตู๋ต้าแพนะครับ เลี้ยวไปครับ วันนี้เฮามาตี้ประตู๋ต้าแปเนาะครับ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นข่วงต้าแปนะครับ ข่วงประตู๋ต้าแปครับ จุดนี้ก็เป๋นแลนด์มาร์คสำคัญอันนึ่งของเมืองเจียงใหม่ปัจจุบันเหมือนกั๋นนะครับ ไปครับ ไปกับโก้ ทรีโวโกครับ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมครับ วันนี้ครับ ตี้นี่นะครับ ก็ฮ้องว่าประตู๋ต้าแปกับว่าข่วงต้าแปนะครับ ไปหันอันนี้นะครับ เป๋นอันประติมากรรมอย่างนึ่งนะครับ แต่เป๋นแผนผังเมืองเจียงใหม่นะครับ ตี้น่าสนใจ๋เลยนะครับเนาะ ขาดก๋านบำรุงรักษาไปหน้อยนะครับ แต่เป๋นของตี้น่าเอาไปเชิดชูหน้าต๋าบ้านเฮาได้นะครับเนาะ มาข่วงต้าแปวันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีรถไฟฟ้านะครับ เป๋นรถตุ๊กๆ ไฟฟ้าบริการนักท่องเที่ยวนะครับเนาะ โอ้ มียายเป๋นแล็บนะครับ สีสันสวยงาม จัดเป๋นระเบียบดีนะครับเนาะ น่าชื่นชมครับ ก็มีอะหยังตี้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ รถตุ๊กๆ น้ำมันก็เป๋นรถตุ๊กๆ ไฟฟ้านะครับ บ่าเดี่ยวนี้ เถิงวันนี้เฮาก็จะได้หันนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวเพิ่มมาแหมแล้วครับ อาจจะเป๋นชาวจีนหรือชาวต่างประเทศ ประเทศไหนก็บ่ฮู้นะครับ หันมีไกด์นะครับ มาบรรยายหื้อฟังนะครับเนาะ ก็เป๋นสิ่งอะหยังตี้ปิ๊กมาแหมเตื้อแล้วนะครับ สำหรับก๋านท่องเที่ยวครับ ก๋ำแปงเมืองเจียงใหม่นะครับ ประตู๋เมืองเจียงใหม่เนี่ยก็มีเมินมาตั้งแต่อดีตนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีก๋านเปลี่ยนแปลงนะครับ ก๋ำแปงและประตู๋ของเวียงเจียงใหม่ก็ทำหน้าตี้ใหม่นะครับ บ่ได้เอาไว้ปกป้อง เอาไว้กั๋นคนอื่นศัตรูนะครับ แต่เถิงวันนี้ก๋ายเป๋นจุดท่องเที่ยวนะครับ เป๋นสิ่งตี้เอามาใจ๊เรียกร้องผู้คนนะครับเนาะ มาเป๋นสิ่งตี้หื้อผู้คนได้มาตี้นี่นะครับ ผู้คนก็มากหน้าหลายต๋านะครับ ทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับ ก็มาเยือนตี้นี่นะครับ ก็ทำหื้อตี้นี่เนี่ยมีตึงฮอยยิ้มนะครับ แล้วก็ทำหื้อผู้คนหลากหลายได้อิ่มต๊องนะครับ สัตว์สิ่งหิ่งห้อยก็ได้อิ่มต๊องไปตวยนะครับ การเปลี่ยนแปลงก็มีแหมแล้วนะครับสำหรับ บนกำแพงเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็ขอให้การเปลี่ยนแปลงทั้งหลายนะครับมันเกิดขึ้น แล้วก็เปลี่ยนไปสู่หนทางที่ดีนะครับ ไปสู่ความเจริญเนาะ บ่ใจ้เปลี่ยนแปลงไปเพื่อความเสื่อมโทรมนะครับเนาะ ถึงวันนี้เราก็จะหันนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็นกกาแกเนี่ยนะครับ นกพิราบก็ฮ้องว่านกกาแกนี่นะครับ เอ่อก็ยังมีอยู่นะครับ สมัยหนึ่งถูก เอาออกไปนะครับสำหรับนกกาแกสมัยนี้ นกกาแกก็มาเป็นจุดขายสำหรับที่นี่เสียแล้วนะครับเนาะอย่างใดก็จ้างนะครับ ถ้าเราบ่ยึดถืออดีตที่ผ่านพ้นไปนะครับบ่ยังอั้นยังอี้กับมันนัก เราอยู่กับปัจจุบันนะครับเนาะแล้วก็ เอาสิ่งที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยมาทำให้เรา มีความสุขนะครับ มีความเจริญขึ้นนะครับ อดีตมันผ่านพ้นไปแล้วนะครับ เราเอาปัจจุบันมาทำให้มันดีขึ้นดีกว่า คิดว่าลักษณะอย่างอี้ประตูท่าแพก็คง คอยต้อนรับนักท่องเที่ยว ต่อไปนะครับ จากข่วงต้าแปมาน้อยครับเราขึ้นเหนือไปน้อยเดียวนะครับเราก็จะหันมีวัดน้อยๆอยู่วัดหนึ่งนะครับชื่อว่าวัดดอกคำนะครับ อ่ะวันนี้เรามาแอววัดดอกคำกันครับ วัดดอกคำนี่ก็คิดว่าหลายคนอาจจะเตี้ยวกายนะครับขี่รถกายอย่างกายบางคนยังบอกฮู้เลยครับว่ามีวัดดอกคำอยู่ที่นี่นะครับเนาะก็ตอนนี้มีโอกาสดีนะครับ มาแนะนำเพื่อมาแอวมาแหวงมาเยี่ยมมาใจวัดดอกคำนะครับ เพราะว่าวัดที่นี่ถึงแม้จะเป็นวัดน้อยๆนะครับ แต่ว่าตังในบ่น้อยเลยนะครับ ศาสนสถานที่นี่นี่งดงามบ่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วเราเข้าวัดมานะครับ เราก็จะเห็นมีอันมณฑปนะครับมณฑปอยู่หลังนึงนะครับทางขวามือหลังก็บ่ใหญ่นักนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆเพราะว่ามณฑปพระเจ้าแสนล้านอีนะครับเนาะ โอ้มณฑปหลังนี้ถึงจะมาใหญ่นะครับ แต่ว่าตกแต่งไว้งดงามนะครับ ตั๋วมอมตี้เปิ้นปั้นไว้นี่นะครับ ฝีมือบ่ใจ้เล็กใจ้น้อยนะครับ บ่ใจ้ย่อยเลยกำแล้วนะครับเนาะ แม้แต่ลวดลายตี้เปิ้นประดับนะครับ เป๋นลายปูนปั้นนะครับ แล้วก็ติดกระจกจืนนี่นะครับ ก็ละเอียดนะครับ ดูใก้ๆ ยังละเอียดละออเลยนะครับ นับว่าศาลานี่มีฝีมือบ่น้อยเลยนะครับ นอกจากลายปูนปั้นแล้วนะครับ ลายแกะไม้ของวัดนี่นะครับ ก็งามนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป๋นลวดลายตี้ผุขึ้นมาใหม่ แต่ว่าคงลักษณะของล้านนาเฮานะครับ ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ จากอันตางขึ้นนะครับ เฮาลองเข้าไปเตียวกอยผ่อตังในนะครับ เฮาก็จะหันว่ามีพระอยู่ก๋างมณฑปนี่นะครับเนาะ อยู่องค์นึ่ง ไปดูใก้ๆ เปิ้นบอกว่าเป๋นพระพุทธรูปแสนล้านดอกคำนี่นะครับ พระองค์นี้จัดงามนะครับ เป๋นพระสิงห์นะครับเนาะ น่าจะสิงห์สามก็ว่าสิงห์หนึ่ง <laughs> บ่แน่ใจ๋นะครับ แต่ว่างามนะครับ ตังในก็ยังมี อันนี้ก็จะเป๋นจ้อฟ้าอย่างนี้นะครับ ตี้เปิ้นยังบ่ได้เอาขึ้นไปไว้บนวิหารนะครับ ช่วงนี้เฮาก็มีโอกาสดีนะครับ ได้มาเห็นจ้อฟ้าใก้ๆ นะครับ ว่าจ้อฟ้าเปิ้นงามนี่นะครับเนาะ ทำไว้ละเอียดละออเลยนะครับ จากจ้อฟ้าก็จะมีรูปปั้นนะครับ ก็คงจะเป๋น เป๋นอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ก็ว่าอย่างใดเนี่ย องค์สององค์นะครับ เปิ้นนั่งอยู่ข้างๆ พระประธานหรืออันพระเจ้าแสนนี่นะครับ พระเจ้าแสนล้านดอกคำนี่นะครับ ไปดูพระเจ้าเปิ้นก็ใก้ๆ ก็จัดงามนะครับ หน้าตายิ้มแย้มมีความสุขนะครับ ลวดลายผนังอะหยังโดยรอบของตี้นี่นะครับ เปิ้นก็เป๋นผนังเรียบๆ ทาสีแดงแล้วก็ลงลายทองนะครับเนาะ ลายทอง เป๋นฮูปเตวดา ฮูปพระเจ้าอะหยังนี่นะครับ ถ้าจะเปิ้งแปะโดยก็หาหันมีฮูปแปะนะครับเนาะ อันนี้ก็มีลายดอกไม้ดอกสวรรค์ตกมานะครับ เวลาเฮามานั่งตี้นี่นะครับ ขนาดว่าแดดฮ้อนๆ นี่นะครับ ตังในนี่ก็ยังเย็นนะครับ มาแว่มาใจ๋วัดวางดงามนะครับ เฮาก็มาจ้วยกั๋นนะครับ ทำนุบำรุง ฮอมคน สิบบาท ซาวบาทก็ได้นะครับ ใส่ตู้ไปฮอมทำบุญนะครับ บำรุงพระศาสนาเนาะครับ บำรุงศาสนสถาน แต่ละตี้เปิ้นจะได้เอาเงินเอาทองหมู่นี้ไปดูแลรักษานะครับ สมบัตินี่ทั้งหลายทั้งปวงก็บ่ใจ้ของตุ๊เจ้านะครับ เป๋นสมบัติของชาตินะครับ เฮาคนตี้อยู่ในชาตินี้ก็จ้วยๆ กั๋นนะครับ ในก๋านตี้จะทำนุบำรุงเนาะครับ อ่าจากอัน มณฑปนี่นะครับเราดูไปทางหลังวิหารนะครับ หลังวิหารไปทาง ทิศตะวันตกนะครับ เราก็จะหันมีพระธาตุองค์น้อยๆอยู่องค์หนึ่งนะครับจะว่าองค์น้อยก็บ่น้อยล้ำนะครับจะว่าใหญ่ก็บ่ได้ใหญ่นะครับ พญานาคนะครับที่อันประตูข้างวิหารนี่ก็จัดงามนะครับ สีองค์กะเปิ้นงามแต้ๆเลยครับเป็นพญานาคปากนกแก้วนะครับปากเป็นคำเลยนะครับอันนี้งามเนอะไปพอไปกอยกันได้นะครับนะ เตียวมาครับเตียวมาตั้งหลังนะครับมากอยพระธาตุเปิ้นหน่อยพระธาตุเปิ้นก็เป็นทรงระฆังคว่ำนะครับอยู่บนฐานอันแปดเหลี่ยมเนาะสามชั้นจากแปดเหลี่ยมลงมาก็เป็นฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมเห็นนะครับทรงจัดงามนะครับมีป้องไฉนอยู่ตั้งบนไอ้นี้นะครับครบเครื่องนะครับเนาะแล้วก็มีพระธาตุบริวารอยู่ถึงสี่ทิศนะครับอันนี้ก็งดงามเลยนะครับงามแบบเรียบง่ายอย่างล้านนาเลยนะครับ ตอนนี้นี่เปิ้นหุ้ม เป็นเป็นถ้าจะเป็นทองคำนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นแผ่นทองเหลืองนี่แหละครับปิดคำเอาไว้นะครับเนาะ แล้วก็มีลวดลายประจำยามไว้นะครับก็เรียบๆนะครับงามดีครับมาดูมาชมกันได้นะครับ จากมุมนี้นะครับ ทางหลังพระวิหารเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าหลังวิหารที่นี่บ่ใช่เรียบๆโล่งๆบ่ได้บ่ได้นะครับ ทางบนเปิ้นนี่ก็ทำลวดลายไว้งามนะครับเป็นลายแกะสลักนะครับเอ่อเป็นรูปอันหงนะครับเนาะเอ่อเป็นรูปหงเป็นรูปอะไรอย่างนี้นะครับ หงก็ว่านกยูงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเป็นลายเครือเถานะครับงามแต่ๆนะครับอ่าบหันที่อื่นนะครับที่นี่ทำไว้จัดงามเราก็ลองเตียวต่อนะครับ เตียวเลาะข้างวิหารไปตังมันออกนะครับไปตังหน้าวิหารเนาะจากตังหลังมาตังหน้าก็จะเห็นว่าซุ้มหน้าต่างนี่ก็งามนะครับที่เปิ้นแปลงไว้เนี่ยมีลวดลายปูนปั้นอะไรอย่างนะครับ เปิ้นบ่ได้ทำให้มันโล่งๆเหี่ยบ่ได้นะครับทำลวดลายไว้จัดงามมาพดแถวหน้าวิหารนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าโอ้หน้าวิหารนี่จัดงามเลยนะครับเนาะ เปิ้นใช้วิธีการที่ค่อนข้างจะผสมผสานแล้วก็ร่วมสมัยนะครับเนาะ มีการผสมผสานอย่างว่าอย่างลายเสาครับแทนที่จะเป็นแกะไม้ปั้นปูนตอนนี้ใจเป็นเขียนลายเอานะครับเขียนลายคำละแล้วก็มีกระจกจืนประดับนะครับอันนี้ก็ ก็เป็นอย่างแหมอย่างนึงที่น่าสนใจ ส่วนลาย การที่อันเปิ้นเป็นประติมากรรมนะครับหมู่นาคปั้นอะไรอย่างพวกนี้ ต้องยอมรับเลยว่าที่นี่งามนะครับ พอดีเลยนะครับ วันนี้นะ เอามาปะอันตุลุงเปิ้นกำลังทำลวดลายนะครับ ประดับสีลวดลายโดยใช้กระจกจืนนะครับ เฮาก็บ่หันโอกาส เออ เฮาก็บ่หันนั้นการใช้กระจกจืนมาจัดเมินแล้วนะครับ เพราะว่ากระจกจืนมันเซาะบ่ได้นะเขียมนะครับ เอ่อ อาจจะต้องไปซื้อแถวพม่าอย่างนี้มาก็ผมก็บ่แน่ใจนะครับเนาะ เอ่อ ก็จะเห็นว่าเพื่อนใช้กระจกจืนเนี่ยมาประดับอย่างใด ใช้กรรไกรนี่นะครับ ตัดเอาบ่ได้บ่ได้นี่เลยนะครับ อ่า มันก็สะดวกดีกว่าที่เราใช้กระจกธรรมดาที่ต้องใช้มีดตัดกระจก เครื่องตัดกระจกนี่นะครับ อันนี้ใช้กรรไกรตัดแล้วมันก็ดัดได้นะครับ เข้ากับรูปทรงของอันประติมากรรมที่เราจะเอาไปตกแต่งนะครับ อันนี้ก็ทำให้มันงามไปแหมแบบนึงนะครับเนาะ อาจจะบ่ได้เห็นแหมเมินนะครับ สำหรับกระจกจืน หน้าวิหารเปิ้นก็แต่งไว้นะครับ ประตูข้างไอ้นี่ก็เป็นลายปูนปั้นแบบล้านนาเลยนะครับ ลวดลายไอ้อย่างงดงามนะครับ อันเปิ้นแปลงมาจัดเมินนะครับ ค่อยๆแปลงไปยังบ่แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูตรงในวิหารครับ ในวิหารนี่นะครับ เปิ้นปูอันพรมสีน้ำเงินเลยนะครับ จัดงาม แต่อันสิ่งที่สะดุดตาอย่างแรกเลยนะครับ คือด้านซ้ายมือนะครับ จะมีแท่นแท่นธรรมาสน์นะครับ จัดงามเลยครับ เอ่อ เป็นแท่นธรรมาสน์ที่ก็หามาหันนะครับ ว่าเปิ้นหุ้มด้วยอันลายที่เปิ้นต้องอันแผ่นตองเหลืองนี่นะครับเนาะ ต้องแผ่นตองเหลืองก็ปะทองคำก็บูละ <laughs> อาจจะตองเหลืองนะครับ ถ้าทองคำนี่ก็โถค่ามหาศาลนะครับเป็นลวดลายเรามาหุ้มไว้นะครับ อันนี้บ่ได้หันที่อื่นนะครับ มาหันที่นี่นี่โอ้จัดงามเลยนะครับ ตัวธรรมาสน์เปิ้นนี่ก็เรียบง่ายในส่วนอื่นนะครับนะ ส่วนอื่นๆก็เรียบๆง่ายๆบ่ค่อยมียั้วเยี้ยอย่างนะครับ แต่ที่อันที่ว่ามันสะดุดตาคืออันที่มีอันแผ่นแผ่นตองต้องมามาหุ้มไว้เนี่ยนะครับ อันนี้แปลกแล้วก็งามดีนะครับ แล้วก็ธรรมาสน์นี่ก็น่าจะมีการใช้งานอยู่นะครับ มีการเอาปั๊บเอาอย่างมาวางไว้ให้เห็นว่าใช้งานอย่างไร แล้วก็น่าจะได้ใช้งานอยู่นะครับเนาะ อ่า เพราะว่าทางในก็ยังเห็นมีร่องรอยสำหรับที่จะให้ตุ๊เจ้าไปนั่งเทศน์อย่างได้นะครับ เป็นธรรมาสน์แบบปิดนะครับ จากอันแต้นธรรมาสน์นี่นะครับ อันหน้าแต้นพระประธานนี่นะครับ เปิ้นก็จะมีหีบนะครับ เป็นหีบโบราณเนาะ สำหรับเอาไว้พระธรรมนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นแบบล้านนางดงามเลยนะครับ หลังหีบนี่เราก็จะเห็นพระประธานนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าหลังอันของพระประธานนี่นะครับ ตรงในซุ้มพระประธานเนี่ยผนังเพิ่นก็จะใช้เป็นอันลวดลายปิดทองนะครับ ลายปิดคำนี่นะครับ เป็นเรื่องพุทธประวัตินะครับเนาะ โอ้ จัดงามครับ ส่วนอันตังข้างตังผนังทั่วๆไปของวิหารนี่นะครับ เปิ้นก็ใช้เขียนรูปนะครับ เขียนรูปสีน้ำมันเป็นพุทธชาดกนี่นะครับเนาะ เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้ากี่ชาตินะ ทศชาติอะไรอย่างนี้ที่เป็นว่านะครับเนาะ ก็งามดีครับนะ องค์พระประธานนะครับ กับพระบริวารที่อยู่ทางข้างๆนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนี่ก็จะเห็นว่าบ่เหมือนกันนะครับ หน้าตาแต่ละองค์นี่บ่เหมือนกันเลยนะครับเนาะ ก็ ก็ อ่า เป็นอย่างที่น่าสนใจนะครับ ที่พระแต่ละองค์บ่เหมือนบ่เหมือนกัน บ่ใช่ว่าไปหล่อหรือว่าพิมพ์มาจากที่เดียวกันนี่นะครับ <laughs> อันนี้ก็ เอ่อ เป็นพระที่ ถ้าจะมีมาเมินแล้วครับ สำหรับพระประธานนี่นะครับเนาะ เปิ้นมีแต้นมีอย่างพร้อมนะครับ มีอยู่ห้าองค์นะครับ แล้วก็มีพระ สิงห์นะครับ อยู่ทางหน้านี่เห็นองค์จัดงามนะครับ เห็นว่าหน้าตาของพระพักตร์เนี่ยเนาะ ของอัน พระพุทธรูปแต่ละองค์เนี่ยจะบ่เหมือนกันนะครับ มีพุทธลักษณะที่แตกต่างกันไป แต่ก็งดงามทุกองค์นะครับ นะ คือความรู้สึกแตกต่างกันทุกองค์ บางองค์ก็เคร่งขรึมนี่นะครับ บางองค์ก็ยิ้มละไมนะครับเนาะ เวลาเราไปดูพระดูเจ้าเนี่ย เราก็จะได้มีความรู้สึกหลายๆอย่างนะครับ อย่างพระองค์นี้ถึงแม้ว่าบ่ได้ติดคำนะครับ เป็น ธรรมดานี่เป็นพระสิงห์แบบ แบบของตังล้านนานะครับ จะอวบอ้วนหน่อยนะครับ จะเห็นว่าหน้าตายิ้มละไมนะครับ บ่ได้ยิ้มแบบว่านั่นไปเลยนะครับ คือยิ้มแบบมีความสุขนะครับ เวลาเราไปดูพระพุทธรูปเราก็จะมีความสุขตามรอยยิ้มของเปิ้นเนี่ยนะครับ เราก็มาดูอันแท่นธรรมะธรรมกรรมนะครับ โอ้ แปลกพิสดาร มีตุงกระด้างนะครับ อันที่เห็นเป็นเส้นตั้งนี่เพราะว่าตุงกระด้างเนี่ยประดับอยู่ตัวนะครับ หน้าอัน หน้าแท่นธรรมะนี่ก็มีหีบพระธรรมนะครับเนาะ มีอันขันแก้วตึงสาม อันยังมีพร้อมนะครับ อ่า สำหรับวัดนี่นะครับ วัดดอกคำนี่เพิ่นก็ทำไว้จัดงามนะครับเนาะ มีความงดงามจัดอะไรอย่างได้เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดตาบรกลุงลังนะครับ ก็ทำให้เวลาเรามาแอวมาเยือนนะครับ เวลาเรามาแอวตามวัดตามวานี่นะครับ บ่จำเป็นว่าจะต้องเข้ามาทำบุญทอดกฐินในอย่างอย่างเดียวนะครับ อยู่บ่ได้ว่างๆก็มาได้เนาะครับ เราแวะเวียนมาแอวในวัดในวานะครับ มาไหว้พระไหว้เจ้าแล้วก็มานั่งอยู่ในวิหารนะครับ นั่งเงียบๆนั่งสงบสงบก็จะทำให้จิตใจเรา มีความสุขในความเยือกเย็นได้นะครับ จากในวิหารนี่ครับ เฮาก็จะเตียวออกไปนะครับเนาะ โอ้ บานประตู๋เปิ้นก็จัดงามครับ แกะสลักไว้ เสียดายหน่อยนะครับ ว่าอันซุ้มประตู๋โขงหน้าวัดนี่นะครับ เปิ้นอยู่ระหว่างตี้จะประดับประดานะครับ ทำหื้อมันสมบูรณ์ ก็เลยมีไม้มีหยังมาหลายอย่างนะครับ ถ้าเปิ้นบ่มีนี่จัดงามนะครับเนาะ เหมือนกับประตู๋โขงแถวอันวัดปันเตาอะอย่างนี้เลยนะครับ ก็อย่างอี้ละครับ ชีวิตของเฮาอะอย่างตังหลายมันก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ บางทีก็สมใจ๋ บางทีก็บ่สมใจ๋นะครับ เป๋นเรื่องธรรมดาเนาะ เพียงแต่ขอหื้อก๋านเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ มันเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีนะครับ ก๋านตี้จะเปลี่ยนสู่ ไปสู่สิ่งที่ดี เฮาก็ต้องละสิ่งที่ชั่วนะครับ ถ้าเฮาละสิ่งที่ชั่วไปสู่สิ่งที่ดี เฮาก็จะมีความสุขนะครับ หวังว่าทุกท่านคงมีความสุขนะครับ สุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ